กรรมไม่ใช่สิ่งที่ลบเลือนได้ด้วยกาลเวลา สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ podcast ธรรมะเปลี่ยนชีวิต วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังก่อนนะครับ มีคนเคยถามผมว่าทำไมคนบางคนทำดีแล้ว ชีวิตยังลำบาก แต่คนบางคนทำไม่ดี กลับรวยมีสุข หรือบางคนก็บอกว่า เรื่องที่ผิดพลาดตอนเด็กๆ มันผ่านมานานแล้ว คงไม่มีผลอะไรละมั้ง คำถามเหล่านี้ฟังดูธรรมดา แต่มันสะท้อนความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องกรรมที่หลายคนมีกันอยู่ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง กรรมไม่ใช่สิ่งที่ลบเลือนได้ด้วยกาลเวลา โดยอิงตามคำสอนของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ที่ท่านได้อธิบายไว้อย่างชัดเจน และผมรับรองเลยว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้จริงๆ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ส่วนที่หนึ่งกรรมคืออะไร แล้วทำไมมันไม่หายไปตามกาลเวลา เริ่มจากทำความเข้าใจคำว่ากรรมกันก่อนนะครับ หลายคนคิดว่ากรรมคือโชคชะตา หรือเป็นแค่คำพูดที่ใช้ปลอบใจตัวเอง แต่จริงๆแล้ว กรรมคือการกระทำหรือเจตนาที่เราแสดงออกมา ผ่านกาย วาจา และใจครับ สมเด็จพระญาณสังวรท่านอธิบายไว้ว่า กรรมมันเหมือนเมล็ดพันธุ์ เมื่อเราปลูกเมล็ดพันธุ์ลงไปในดิน มันจะงอกขึ้นมาเป็นต้นไม้ได้ เมื่อมีเงื่อนไขพอเพียง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วัน กี่เดือน หรือกี่ปี ถ้าเงื่อนไขเหมาะสม มันก็จะงอก กรรมก็เหมือนกันครับ เมื่อเราทำอะไรไปแล้ว ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันจะฝังอยู่ในกระแสจิต เป็นพลังงานแฝงที่รอส่งผล เมื่อเจอปัจจัยเหมาะสม กรรมนั้นก็จะให้ผล นี่คือข้อสำคัญที่หลายคนเข้าใจผิด ก็คือ การที่เวลาผ่านไป ไม่ได้ทำให้กรรมหายไปหรือลดน้อยลง แค่อาจจะยังไม่ส่งผล เพราะเงื่อนไขไม่พร้อมเท่านั้นเองครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราทำร้ายใครสักคนตอนอายุ 20 แล้วตอนนี้อายุ 50 แล้ว เราอาจคิดว่ามันผ่านมา 30 ปีแล้ว คงไม่เป็นอะไรแล้วมั้ง แต่ความจริงคือ กรรมนั้นยังคงอยู่ และจะส่งผลเมื่อเงื่อนไขมาบรรจบ ส่วนที่ 2 กรรมที่หนักกว่าจะให้ผลก่อน ต่อมาเรามาดูหลักการที่สำคัญอีกข้อหนึ่งครับ ท่านสมเด็จพระญาณสังวรสอนไว้ว่า กรรมที่หนักกว่าจะให้ผลก่อน นี่เป็นหลักธรรมที่เรียกว่า คุรุกรรม หรือกรรมหนัก ซึ่งมี 4 ประเภทที่จะส่งผลก่อนกรรมอื่นๆ 1. กรรมหนักฝ่ายไม่ดี เช่น การฆ่าพ่อแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงเลือดไหล หรือทำลายความสามัคคีในสงฆ์ กรรมพวกนี้หนักมาก จะส่งผลในภพชาติต่อไปทันที 2. กรรมหนักฝ่ายดี เช่นการบรรลุฌาน หรือการเจริญวิปัสสนาจนเห็นธรรม สิ่งเหล่านี้เป็นกุศลกรรมที่หนัก จะให้ผลดีก่อนกรรมดีอื่นๆ 3. กรรมใกล้มรณกาล คือกรรมที่ทำก่อนตาย ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันจะส่งผลเร็วมาก 4. กรรมที่เคยชิน หรืออาจิณณกรรม คือการกระทำที่ทำบ่อยๆ จนติดเป็นนิสัย เช่นคนที่ชอบโกหกตลอดเวลา หรือคนที่ทำบุญสม่ำเสมอ กรรมพวกนี้ก็จะให้ผลก่อนเช่นกัน ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ สมมติเรามีการกระทำหลายอย่างในชีวิต ทั้งดีและไม่ดี พระพุทธศาสนาบอกว่า เวลาตาย จิตจะดึงกรรมที่หนักที่สุดมาแสดงผลก่อน เหมือนเวลาเราเปิดลิ้นชัก ของที่หนักที่สุดจะอยู่ด้านล่าง และเราจะเจอมันก่อน ส่วนที่ 3 กรรมดีและกรรมไม่ดี ข้ามภพข้ามชาติ มาถึงจุดที่สำคัญมากๆครับ ท่านสมเด็จพระญาณสังวรอธิบายไว้ชัดเจนเลยว่า กรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชีวิตนี้ แต่จะข้ามภพข้ามชาติไป อาจมีเพื่อนๆบางคนสงสัยว่า แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าเรามีกรรมเก่าแบบไหน คำตอบก็คือ เราอาจไม่รู้รายละเอียดทั้งหมด แต่เราสามารถเห็นได้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตปัจจุบันครับ บางคนเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น มีโอกาสดีๆ บางคนเกิดมาต้องดิ้นรนตั้งแต่เล็ก นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นผลของกรรมที่เราสร้างมาจากภพชาติก่อน แต่ข้อดีของหลักกรรมก็คือ มันให้ความหวังกับเราครับ เพราะมันบอกว่า ถ้าชีวิตตอนนี้ลำบาก อาจเป็นเพราะกรรมเก่าที่ไม่ดี แต่ถ้าเราทำดีตั้งแต่วันนี้ เราก็กำลังสร้างกรรมดีที่จะให้ผลในอนาคต ถ้าชีวิตตอนนี้สบายก็อย่าประมาท ต้องใช้โอกาสนี้ทำความดีเพิ่ม เพราะถ้าเราทำไม่ดี กรรมไม่ดีที่เราสร้างตอนนี้ ก็จะตามมาทันในภพหน้าอย่างแน่นอนครับ นี่เป็นเหตุผลที่ท่านสมเด็จพระญาณสังวร ท่านย้ำเสมอว่า อย่ามองแค่ชีวิตนี้ ให้มองไปไกลถึงชาติหน้า ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ สมมุติมีคนสองคน คนแรกทำดีตลอดชีวิต แต่ดูเหมือนชีวิตจะลำบาก นี่อาจเป็นเพราะกำลังรับผลของกรรมเก่าที่ไม่ดี แต่กรรมดีที่ทำอยู่ตอนนี้จะเป็นรากฐานที่ดีสำหรับภพหน้า คนที่สองทำไม่ดี แต่ชีวิตสบาย นี่อาจเป็นเพราะกำลังรับผลของกรรมดีเก่า แต่กรรมไม่ดีที่ทำอยู่ตอนนี้จะส่งผลในภพหน้าอย่างแน่นอนครับ ส่วนที่ 4 ฉะนั้นเราควรทำอย่างไรดี มาถึงคำถามสำคัญที่สุดครับ แล้วเราควรทำอย่างไรดี ท่านสมเด็จพระญาณสังวรสอนเราไว้ 3 ข้อครับ ข้อแรก ตั้งใจทำดีทุกวัน ไม่ต้องทำอะไรใหญ่โต เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น พูดจาดีกับคนรอบข้าง ไม่โกหก ไม่นินทา ช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างกรรมดีทั้งสิ้นครับ ข้อที่ 2 ระวังการกระทำที่ไม่ดี แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย เช่นโกรธใครสักคน พูดร้ายคนอื่น หรือคิดอิจฉา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นกรรมไม่ดีที่จะสะสม เราต้องรู้ตัวและหยุดมันทันที ข้อที่ 3 ทำใจให้สบายกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเข้าใจว่ากรรมทำงานอย่างไร เราก็จะไม่โทษคนอื่น ไม่โทษโชคชะตา แต่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองมากขึ้น ถ้าเจอเรื่องไม่ดี เราก็รับมันด้วยใจเข้าใจว่า นี่อาจเป็นกรรมเก่า แล้วตั้งใจทำดีต่อไปเพื่อสร้างกรรมดีใหม่ และที่สำคัญที่สุด ท่านสมเด็จพระญาณสังวร ท่านเน้นย้ำว่า การทำบุญต้องทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ทำเพื่อขอแลกเปลี่ยน หรือเพื่อให้คนเห็น แต่ทำเพราะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ กรรมไม่หายไปเองตามกาลเวลา มันจะส่งผลเมื่อถึงเวลา กรรมหนักส่งผลก่อน ดูแลการกระทำที่สำคัญสำคัญให้ดี กรรมข้ามภพข้ามชาติ ทำดีวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า ทั้งในชีวิตนี้และชาติหน้า วันนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการทำดี หรือความเข้าใจที่มากขึ้นเกี่ยวกับชีวิต ถ้าชอบ podcast ตอนนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังด้วยนะครับ เพราะเมื่อเราแบ่งปันธรรมะ นั่นก็คือการสร้างกรรมดีอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน และอย่าลืมนะครับ การที่เราได้ฟังธรรมะวันนี้ ก็เป็นผลบุญของเราเองที่ได้สร้างมา ลองใช้ความรู้ที่ได้วันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงดูนะครับ เริ่มจากวันนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ